ต้อลม ต้อกระจก ต้อเนื้อ พอเราอายุมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะยิ่งทำให้สายตาของเราลดค่าการมองเห็น ก็ยิ่งทำให้ใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะ เวลาเดินทางขับรถตอนกลางค่ำกลางคืน ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบหก แล้วค่ะ จากที่มีปัญหาในเรื่องของสายตา สายตาสู้แสงไม่ได้ โดนลมโดนแดดเยอะๆค่ะ ตาก็จะแดงนะคะ น้ำตาก็จะไหลเหมือนมีขี้ตาเกาะเกาะติดอยู่ที่หัวตานี้ตลอดเวลาก็จะรู้สึกระคายเคืองนะคะ เคยไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เขาบอกว่าจะต้องลอกทำการลอกตา ตอนที่ลอกตาเขาบอกว่าจะต้องปิดตาไว้นะคะ ใช้ระยะเวลาเป็นเดือน ซึ่งเราเป็นเสาหลักครอบครัวนะคะ ถ้าจะปิดตานานขนาดนั้นเราก็ขาดรายได้ใช่ไหมคะ จึงตัดสินใจค่ะ ไม่ทำการลอกตาค่ะ ก็อดทนนะคะ ก็ทรมานอยู่เหมือนกันนะคะ เวลาเราออกแดดนะคะ เราก็พยายามที่จะใส่แว่นตาดำเอา บางครั้งค่ะทำเคมีทำยืดผมทำสีผมให้กับคุณลูกค้าค่ะ เมื่อก่อนนี้ตาก็จะแดงเป็นเส้นแดงๆปูดขึ้นมาเลยนะคะ คือข้างหนึ่งเนี่ยค่ะ เรียกว่านอนกลางคืนตอนเช้ามาตาปิดเลยค่ะ มีใครที่มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันกับอาจารย์โสภาไหมคะเคยแบบว่าอยากจะใส่คอนแทคเลนส์เหมือนกันกับสาวๆทั่วไปนะคะ ที่เขาใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ตาสวยๆ แต่ว่าเราใส่ไม่ได้เนื่องด้วยตรงลูกตาของเรานะคะ ในตาของเราอ่ะเขาเป็นก้อนเนื้อที่ปูดขึ้นมา วันนี้ค่ะ ตาเป็นปกติมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่มาเจอสามเซตทหารเสือของแม่มดออนไลน์นี่ค่ะ กาแฟโกโก้ไฟเบอร์เนี่ยอาจารย์โสภาดื่มกินทุกวันค่ะทำให้เนี่ยค่ะทุกคนสายตาดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะที่เป็นต้อก้อนเนื้อที่อยู่ตรงตาดำเราเนี่ยค่ะ มันหายไปกินเข้าไปครั้งแรกนะคะสามวันแรกนี่เป็นก้อนขี้ตาออกมาเลยค่ะ ทุกคนเป็นก้อนออกมาเห็นชัดเจนเลยนะคะเป็นเยื่อๆออกมา วันนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์แม่มดออนไลน์ค่ะ ได้สายตาใหม่ได้ชีวิตใหม่ ขอบคุณมากค่ะ ใครสนใจพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ว่าสนใจเลยค่ะ